ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richman Shop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ID นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูก แล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop.com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง LINE นะครับ เพียงแค่เราแอด LINE ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม UC ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้เราเหมือนจะ เอ้า นี่ไง ลงมาเพียบเลยโห ตอนแรกนึกว่าแถวนี้ไม่มีคนลงนะ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ใจเย็นนะ เฮ้ย ตัวนั้น สวย ยังเหลือตัวที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ เขาเหมือนจะนอนอยู่ปะ มีเสียงเท้าอยู่ด้านล่างนะครับ เราเก็บของกันดีกว่า เฮ้ย คนนั้นทำอะไรอะ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ เขาน็อกปะ น่าจะน็อกนะ เราข้ามไปเล่นในนี้ดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่านะ มีที่กำบังนะครับ มีกำแพงอะ ถ้าเกิดว่าโดนยิงเราก็นอนได้นะครับ อยู่ด้านล่างใกล้เรานะ น่าจะกี่คน 2 คนนะครับ เราเล่นด้านบนไปก่อนนะ เฮ้ย เขายิงผมป่ะตัวนั้น รอจังหวะเขาโผล่มานะ แต่ว่าอย่าไปยืนชิดกำแพงมากนะครับ เจ็บอยู่ รอนะ รอ สวย คือถ้าเกิดว่าเราไปยืนชิดกำแพงมากเกินไปเนี่ย ตัวเราเองอ่ะจะโผล่ไปเยอะนะครับ เขาก็จะยิง เอ้ย โอ้โห กระโดดมาเลย เขาก็จะยิงเราง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างที่กำบังเนี่ย เป้าเราจะเล็กลงนะ ทำให้เขายิงยากขึ้นนะครับ เฮ้ย โอ้โห จะโดดยิงเฉยเลย เรารอเล่นด้านบนไปก่อนครับ เผื่อว่าเขาจะวิ่งออกมานะ หาจังหวะยิงฟรีนะครับ เฮ้ย เสียงเท้าทางซ้ายนี่ไง สวย เก็บงานเลย เหลือคนเดียวด้านล่างนะครับ ลงไปเกียร์ได้นะ เอ้ย ข้างหน้าเรา ทำไรอะ กำลังง้างระเบิดเลย สวย ไม่รู้ว่าปลาผมหรือเปล่านะ น่าจะปลาผมแน่เลย เราต้องลงนะ ไปเคลียร์ตัวด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปซ้ำตัวหน้าด้วยไป ฟังเสียงเท้านะ วิ่งอยู่ เฮ้ย นี่ไง โดดลงไปแล้ว ด้านล่างนะ ทางขวา เขาวิ่งออกไปนะครับ ระวังเขาดักอยู่นะ เนี่ย เอ้า นึกว่าผมอยู่ด้านบนแน่เลย โอ้โห ทางซ้าย อยู่ด้านบนนะ ระวังด้วย ใจเย็นนะ เก็บกระสุนปืนก่อน เสียงเท้ามันอยู่หน้าเรา เนี่ย สวย ยังเหลือเยอะอยู่นะ เสียงปืนอยู่ทางขวานะครับ 6 คนนะ ผมว่าเราเสี่ยงไปเอา บัตรเกิดดีกว่าไหม ไปขอพรน่ะ เฮ้ย ไปซ้ำตัวนั้นก่อนดีกว่า ขึ้นคิวยังอ่ะ ตัวที่ผมยิงน็อกไปด้านนอกอ่ะ เหมือนจะยังนะ อาศัยจังหวะนี้ไปขอพรดีกว่าไหม เหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ใกล้เรานะครับ เสียงเท้าไม่มีเลย แล้วก็เสียงปืนเงียบไปแล้วนะ แต่อยู่หลายคนแบบนี้ ไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ย สโมกก็ไม่มีนะครับ ถ้าไปเสี่ยงขอพรน่าจะโดนแน่เลย ไม่รู้ว่ามีใครดักอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องระวังนะ เสียงปืนทางขวา นี่ไง แสดงว่าอยู่ด้านในทางขวานะครับ นี่ไง อยู่ใกล้เลย เฮ้ย มีเสียงเท้ามา หน้าเรา ใจเย็นนะ รอจังหวะ ฟังเสียงเท้านะครับ อย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะ ช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็ เลือดเด้งตลอดเวลานะครับ เหมือนจะวิ่งมาหาเราอะ ข้างบนปะนี่ไง ดูแล้วไม่น่ารู้นะ ว่าผมอยู่ด้านหลังอะเช็คชัวร์ละ ไม่เห็นชัวร์ เรียบร้อยนะครับ เสร็จงานเลย อยากได้ smoke นะ ได้แล้ว เราจะวาง smoke แล้วก็ไปขอพรนะครับ เหลือ3คนนะ วางไปตรงกลางแล้วก็เดี๋ยว เฮ้ย มีคนขอพรนะ เราดึงระเบิดเลย กำลังวิ่งอยู่ ใจเย็นนะ เหมือนจะหลบอยู่ตรงหลังแท่นนะครับ เราปาระเบิดดักไว้นะ เผื่อว่าจะโดนนะครับ มีคนขอพรแทนเราก็ดีนะครับ ผมกลัวทุกทีเลยเวลาแบบวางสโมกแล้วก็ไปยืนขอพรเนี่ย กลัวจะโดนยิงสุ่มมานะครับ อยู่ไหนวะ น่าจะหลบอยู่หลังแท่นด้านล่างนะครับ เราใช้ไฟนะ ปาให้มันลงไปด้านล่างนะ เผื่อว่าเขาดักอยู่ ต้องรีบเข้าไปเก็บของนะ เพราะว่าเวลาใกล้จะหมดแล้ว ใช้ระเบิดเท้าไฟนะครับ เขาจะได้ยิงเราไม่ได้นะ ผมว่าหลบอยู่แถวนั้นแหละ ไป วิ่งอ้อมไปทางขวานะครับ เฮ้ย สวย กำลังเต้นเลย มีเสียงเท้าหน้าเรานะครับ หลังสโมกนะ เอ้าโหเอ้ย ไม่ทัน โอ้ไม่น่าเลยเสียดาย แล้วดูดิ มาลงแบบ โคตรไกล ห่างไกลผู้คนมากนะ โชคดีมีรถนะครับ เราไปเอารถดีกว่าไป รีบเข้าไปโซนตรงกลางดีกว่านะครับ ขึ้นเรือดีกว่า เฮ้ย หน้าเราคนนี่หว่า โอ้โห ไม่ทันน่ะ จังหวะจะขึ้นเรือเนี่ยผมว่าควรจะแก้นะแบบเนี้ย ช้ามากเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมยืนอยู่เนี่ย คนนั้นร่วงแน่นอนนะ ระยะก็ใกล้นะครับ นี่ไงเจอแล้ว เขารู้เปล่าว่าผมมา น่าจะไม่รู้นะครับ ไม่เห็นแน่เลย เพราะว่าวิ่งมาแบบไม่ระวังเลยนะครับ เปิดกล่องแล้วก็เอา หาของแต่งปืนนะครับ เปิดกล่องด้านบนนี่ได้ของแต่งปืนเยอะเลย เฮ้ย เปลี่ยนปืนดีกว่า ถือปืนนี้แล้วโหดนะครับ บอกเลยว่าโกงจัดๆนะ เรือกำลังจะหมดเวลาแล้วนะครับ ต้องเปิดกล่องเล็กนะ ถ้าจะเอาของแต่งปืนน่ะ เปิดกล่องใหญ่ไม่ได้นะ เอ้า ไม่ได้เฉย เอ้า หมดเวลาแล้ว ลงที่เดิมนะครับ ใช้รถเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคืออย่าลืมนะครับ สั่ง MOS BURGER มากินด้วยนะครับ จะได้ไม่โดนยิงนะ เพราะว่า ศัตรูรู้ว่าเรามี MOS BURGER นะครับ เขาก็จะขอกินนะครับ แล้วก็ไม่ยิงเรานะ วากิว potato เทมปุระเบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์เนื้อวากิวมันฝรั่งเทมปุระนะ ราคา 199 บาท แล้วก็วากิว potato เทมปุระชีสเบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์เนื้อวากิวชีสมันฝรั่งเทมปุระนะ ราคา 219 บาท ด้านหน้าเราคนปะน่ะ นอนอยู่ เหยียบเลย คนเดิม ชุดเดิมนะครับ ที่เราเจอด้านบนน่ะ ในเมืองจินนี่จ๋านะครับ เก็บงานก่อนเลย สั่งเป็น combo set นะครับ ลดเพิ่ม 20 บาทนะเอ้ย ด้านหลังยิงมานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้โหเอ้ย กำลังจะขายของเลย อยู่บนเนินนะครับทางขวาแล้วก็ทางซ้ายนะ ตัวทางซ้ายเนี่ยผมยังไม่เห็นตัวนะครับ เราต้องออกอ่ะ วาง smoke นะครับ แล้วก็ วิ่งลงด้านล่างนะ ใช้รถเหมือนเดิมนะครับ ไป ยัง รอจังหวะนะ ใช้ warp ไหมใช้ warp ดีกว่า เอาชัวร์นะครับ เดี๋ยวจะโดนมั่วยิงตายนะ ลงไปเปลี่ยนรถด้านล่างดีกว่านะครับ ใช้รถที่มันมีหลังคา มีประตูดีกว่านะครับ คันนี้มันอันตรายนะ สั่งเป็น combo set นะครับ ลดเพิ่ม 20 บาทนะ แล้วก็จะได้เป็นเบอร์เกอร์นะครับ ของทานเล่นแล้วก็น้ำอัดลมนะ 1 แก้วนะครับ หรือจะเป็นชาลิปตันก็ได้นะ สั่งผ่าน LINE MAN GrabFood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยเฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ วงมานะ ผมว่าเราวนเข้าวงดีกว่าไป ไปเช็คดูฝั่งนู้นไหมตัวที่เขายิงเราอะ ไปหาที่เล่นในวงดีกว่านะครับ เฮ้ย เสียงปืนทางขวานะ กำลังบวกกันอยู่ อยู่ไกลๆนะครับ น่าจะเลยโซนบ้านไปหรือเปล่านะ บ้านด้านหน้าเราอะเนี่ยเสียงปืนนะครับ บนเนินด้านหน้าเราไม่เห็นตัวนะ เฮ้ย ตรงก้อนหินเจอแล้ว แล้วก็มีเสียงปืนอยู่ด้านบนนะทางขวาเราเหยียบเลย สวย โดนไปหนึ่งนะ เราจอดหลังบ้านนะครับ ไม่ได้มีเสียงเท้ามา เกือบ โอ้โห รีบปั๊มยาแล้วก็รีบไปนะครับ เก็บงานก่อน วนไปหามุมเล่นตัวตรง ที่ผมขับรถทับมาเมื่อกี้ เขายังไม่ขึ้นคิวนะ ไม่แน่ใจว่า ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ เสียงปืน เอ้า เรียบร้อยนะขึ้นคิวแล้ว แสดงว่า เพื่อนเขาไม่รอดครับ โดนตีด้านบนยิงนะ เราเข้าวงดีกว่านะครับ ไปหาที่เล่นในวงดีกว่า โอ้โห โอ้โหน่าจะครบตี้เลยอ่ะยังไม่อยู่ดิโอ้โหเดี๋ยว รถจะระเบิดเอาไม่ได้แล้วยางแตกนะครับ เราต้องใช้พรมนะ บินไปหาที่เล่นในวงก่อนดีกว่านะครับเอ้า เวลากดใช้พรมเนี่ย ต้องกดรัวๆแล้วคือระเบิดมันออกมาด้วยนะครับ ไปดีกว่าเฮ้ย มีคนใช้พรมนะครับ ขี่ตามผมมานะ มีคนวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ อยากลงไปเอานะแต่ว่า เขายังตามผมอยู่เลยอ่ะ กลัวจังหวะลงเขาจะลงตามมาด้วยนะครับ ผมว่าเราต้องหาทางเคลียร์เขานะ วนไปหาบ้านเล่นดีกว่านะครับแล้วก็ ลงเลย หาจังหวะสอยนะครับ ตัวด้านล่างยิงมานะครับ ทำไมไม่ยิงตัวด้านหลังผมอะที่เดียวกันเหรอ โอ้ สองมาตรฐานนี่หว่า บ้านด้านหน้าเราไม่ work นะ ถ้าลงมาเนี่ย ตัวที่เขายิงเราเมื่อกี้ น่าจะวิ่งตามมาด้วยนะครับ ไปหาบ้านไกลๆดีกว่า จะได้วัดกันตัวๆนะครับดู ขี่ซิกแซกด้วยนะครับ เฮ้ย ลงบ้านนี้ดีกว่า ลงด้านบนครับตรงหลังคาบ้านสองชั้นนะ ดูดิเขาตามปะเขาลงปะ ลงไหมอยู่ไหน เอาเรียบร้อยโดน เฮ้ยไม่โดนเลยโห ไปไหนแล้วเอาลงเรียบร้อยโดนอย่างนี้ สวยเก็บงานเลย ตาม ไม่พักเลยนะ ขี่พรมต่ำๆดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เจอคนใกล้ๆเนี่ย จะได้โดดลงได้นะเผื่อฉุกเฉินนะครับ เสียงปืนอยู่ด้านบนนะบนเนินทางขวาเรานะครับแล้วก็ทางซ้ายอ่ะ เฮ้ยลืมเก็บพรมนะเก็บพรมก่อนเผื่อว่าต้องใช้นะครับ เราเล่นในบ้านเห็ดได้นะครับ หาจังหวะยิงฟรีนะปิดประตูด้วย เฮ้ยเจอละ สวย ตรงนั้นน่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาตายเลยอ่ะมาดูทางซ้ายดีกว่า อยู่ไหนเฮ้ยเจอละ ใจเย็นนะ ระวังทางขวาด้วย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ รอนะใจเย็นนะครับ หาจังหวะยิงฟรีนะ ผมเสียวทางขวาเพราะว่าหน้าต่างมันเปิดครับ ถ้ามีตัวเนี่ยโดนยิงได้นะเช็คให้ชัวร์นะครับ เฮ้ยหน้าเราเจอแล้วกำลังวิ่งเลย สวย นึกว่าจะไม่น็อกแล้วว่ะ กำลังจะวิ่งเข้าที่กำบังนะครับ วงมานะเขา อยู่นอกวงกันหมดเลยนะครับเนี่ยนอกวงกันละ จะซ้ำตัวนั้นไม่ได้เจอละ สวย ตรงต้นไม้นะมีตัววิ่งมาโดนใจเย็นนะ เรียบร้อยตายเลยเหลือคนเดียวนะ อยู่บนเนินด้านบนนะครับเสียงปืนที่เราได้ยินน่ะ วงบีบเข้าหาเขานะ เจอละเหมือนจะวิ่งเข้าหลังเนินน่ะ ถ้าเราขี่พรมเข้าวงอ่ะเราจะลงไม่ได้นะครับแล้วก็อันตรายด้วย เพราะฉะนั้นต้องใช้วาร์ปนะเท่านั้นเลยนะครับ ผมจะวาง smoke นะครับหลอกไปทางซ้ายก่อนนะเพื่อจะเบนความสนใจเขานะครับ จากนั้นก็ใช้วาร์ปนะเข้าทางขวานะครับ แต่ว่าต้องพยายามเข้าที่กำบังนะเหลือ2อันเนี่ย อันแรกเราวิ่งเข้าบ้านก่อนนะครับ เข้าที่กำบังก่อนแล้วก็ วงต่อไปบีบขึ้นด้านบนนะทางซ้ายเรานะครับ ตรงก้อนหินด้านหน้าเนี่ย น่าจะได้นะผมว่าไม่รู้ว่าอยู่ในวงหรือเปล่าลองดู เฮ้ยในวงพอดีเลย ทีนี้อย่าอยู่นิ่งนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ตำแหน่งเขานะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ทางขวาหรือเปล่านะครับ เผื่อว่าจังหวะโดนยิงเนี่ยเราจะได้หลบได้นะครับ เหมือนจะอยู่หน้าเราเลย นั่นไงเจอแล้ว อยู่ตรงเนินนะเขาปา เหมือนจะปาสุ่มเช็คดูนะครับเฮ้ยเขารู้แล้วป่ะ ว่าผมอยู่ตรงเนี้ยหรือไม่ใช่นะครับ น่าจะยังไม่รู้นะ เรานิ่งๆเนียนๆไว้ก่อนครับ ใจเย็นนะรอจังหวะ เดี๋ยวเราลองใช้ระเบิดนะครับเช็คดูนะตรงต้นไม้นะครับแล้วก็ตรงหลังก้อนหินน่ะ แต่ว่าจังหวะปาเนี่ยระวังเขาจะเห็นวิถีระเบิดนะครับเขาจะเดาทางได้นะว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ วางสโมกทางขวานะแสดงว่า จะวิ่งมาทางขวาหรือเปล่าหรือว่าเบนความสนใจผมแน่เลย ไม่รู้อ่ะ ปาระเบิดดักเช็คดูนะ วงบีบขึ้นด้านบนนะครับ เข้าไปหาเขานะ เราต้องวิ่งออกซ้ายนะไปเล่นตรงเนินทางซ้ายได้อยู่ไปเล่นเนินต่ำนะครับ ไป ใช้ ระเบิดเท้าไฟนะครับ ดักทางไว้ก่อนนะเผื่อว่าเขาดักอยู่อ่ะ อาศัยจังหวะนี้นะครับ วิ่งเข้าไปชิดเนินเลยทางซ้ายนะครับ นี่ไงขึ้นเตือนแล้ว เขาโดนระเบิดเท้าไฟนะครับจู่โจมนะ เราชิดเนินทางซ้ายนะครับแล้วก็ฟังเสียงเท้ารอจังหวะวิวดูนะครับ ลอยเขาวิ่งเข้ามา หน้าเรา ยิงดักทางไว้นะครับ ถ้าวิ่งขวาเนี่ยเราโคตรได้เปรียบเลยเอ้ยมาละ โดนเจ็บหนัก เอ้า ตายแบบดีเลย์นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
We are number one.
support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ